เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SRY Channel อยู่ผม SRY นะครับและเกมที่ท่านกำลังรับชมตอนนี้คือนะครับ Spec Ops The Line ใน Chapter ที่ 13 นั่นเองนะครับผม
Not sure yet.
โอ้โห
Lugo with you?
ก็จะกลับมา
Fuck.
Fuck
Well, where are you? All right, I'm heading your way.
ยังยิงอยู่ครับ ได้ยินเสียงคนยิงกันอยู่ ไม่มีเว้ย นู่นครับ ต้องยิงใครแน่ๆเลย ทีละตัวครับ อุ้ย นัดแรกว่าวเลยนัดแรกก็ว่าวเลย โดนครับไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ โอเคครับค่อยๆไปครับ ดูเหมือนมันจะเยอะ อุ้ย เอา
Hold on!
อะไรวะนะ ไอ้พวกนี้ โอ้โหพวก มันยิงเพื่อนเรา สลบไปแล้ว โอ้โห เรา achievement เฉยฮะ ก็ วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนครับ โอ้ยเห็นนั่นไอ้นั่นนั่น
Got this son of a bitch!
โอเคครับไปครับ เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ โอเค
All right, this should help.
ลุกไปหนูเฮ้ยมึงวิ่งไปไหน
Can you move?
หลบก่อน
I'll deal with the 33rd. You just get your shit together.
วิ่งไปไหนนักหนาไหนวะ สัตว์เอ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวจะตายเอา ขว้างระเบิดไปแล้วไม่ต้องหนี โอ้ แย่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  ปืนอย่างถีบเลยฮะ ไม่ได้จับมานี่เล็งเป้าไม่โดนเลย โอ้ย เสียตัว มึงโอ้เกาะ มึงสวมชุดเกาะมึงคิดว่าเป็นเซนไซย่าฮะฮะ แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ ทำไงดี ไงดีครับ
They're flanking!
มานู่นแล้ว
Adams, watch my goddamn back!
โคตรเยอะเลย ยิงจังเลย ไอสัตว์ โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยครับ ทำยังไงอ้าว มีปืน เอามึง เอาใช่ไหมครับ โอ้โหฮา ยิงถากหู ยิงถากหูถากหัว โอเคไปนู่นครับ เก็บกระสุนก่อนงับขอบคุณครับอุ้ย หัวขาดครับ สุดยอดแห่งความแรง เออ เอายิงโดนตัวทำไมหัวขาดเฉย โอ้โหมันจะมาทำไมนักหนาวะ อุ้ยไอตัวใหญ่ขว้างระเบิดไปแล้ว
He's dead.
อ้าว ไม่ตายด้วย
This is slowing me down.
บ้าเอ้ย มาแล้วมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เข้าหน้าไปแล้วครับจังหวะนี้ เลเซอร์มึงอะ เข้าหัว
Think we're clear for now. We need to keep moving.
หมดหรือยัง
Can you walk?
โอ้โห
I'm fine.
กว่าจะลุกนะ
We need to find Lugo, then we take care of Conrad. I think we can still save these people, and I'm not gonna let him stand in our way.
กว่าเจ้าจะ ลุกได้
Right, because that plan's worked out great so far.
เอาสัก ค่าเกือบตาย
Wasn't asking your opinion, Lieutenant.
โอเคครับ เราก็เดินไปข้างหน้า เสียงอะไรวะ รู้สึกเพื่อนหายไปไหนหนึ่งคน โดดไป อ้าว
Walker, Adams, where the hell are you guys?
ปืนนี้ครับแรงดีแต่ว่าถีบชิบหายเลย
Pinned down in Conrad's backyard. I got no weapon, and my fucking arm's broke.
น่าลาย
Lugo! Lugo!
ถังสี
Fuck, I lost him.
เก็บ
Signal puts him somewhere north of here.
<laughs> เอาไปทำอะไรไม่รู้
That's a start. Let's move.
ไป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  โอ้โหมีกล่องอย่างนี้เหมือนข้างหน้าจะต้องมีเรื่องแน่ๆครับ
Get into cover! Eyes and ears, now! Got a sniper camping that boat.
โอ้โหเพียบเพียบ
Need to get closer if we're gonna take him out.
กู เปิดฉากก่อนเลยได้ไหม
Got this son of a bitch!
หนึ่งตัวครับเก็บไปเรียบร้อย นั่นนั่นนั่นโอ้โหข้างบนว่ะ โอ้โห เย็ดเค อุ๊ยไอ้ sniper เก็บมันก่อนได้ไหมเก็บมัน
Kill that fucking sniper!
ยิงมันเลยจ้า ไอ้พวกนั้นมึงยิง มึงยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงยิงเหรออย่าอย่านะครับ โอ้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  my god เอาตายไหม ตายอย่าวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาก็ตายสิฮะ อุ๊ย ใครมันยิงแม่นจังวะโอ้โหไอ้เหี้ยนี่อุ๊ย แม่งเอ้ย
Still after that son of a bitch!
เราต้องบุกไปใกล้ๆหรือเปล่าครับ อย่าวิ่งเข้ามาครับโอ้โห เจ็บแสบเจ็บแสบ ยิงทีนี่เจ็บแสบ โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย เอาเหรอโอ้โห
Still after that son of a bitch!
มันรอบกัด รอบกัดแล้วกูยิงไม่ตายยิงไม่ตายเหรอฮะ กูจะตายจะตาย
Still working on that motherfucker!
กูขว้างระเบิดไปแล้วเอาใครมันยิงข้างๆโอ้โหไอ้นี่ อย่า ยิงซะหน้าเทาเลยครับ
Reloading!
แปะ
Still working on that motherfucker! Grenade out!
ขว้างอะไรแปะ ขว้างระเบิดเหรอมีแก มันมีอีกเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยแม่งเลย กูขว้างขึ้นไปแม่งขว้างระเบิดไปแล้ว ตายครับตายเห็น วิ่งเข้ามาเฉย อย่าวิ่งเข้ามาฮะโอ้โหทำไมมันออกมาเรื่อยเลยวะ โอ๊ยมันหมดไหมเนี่ย โอ้โหโดนไปอัดหน้า โอเคครับค่อยๆไปครับ ไม่ค่อยแล้วใช่ไหม
Watch yourself!
อุ๊ย ไม่เห็นกูละสิ <laughs> ยิงไม่เคยโดนเลย ยิงละ ไม่ต้องวิ่งออกไปไหนเลย
Confirmed.
ไปครับ
Fucking hell! That's all of them. Walker,
อะไรแอบทำไม
Adams, you guys still out there?
We read you, Lugo.
Oh, thank fucking Christ.
Where are you now?
โอ้ โหตรงนู้นว่ะ
Holed up in some half-buried yacht.
มันไปตรงนู้นว่ะ
The one with the pissed-off soldiers swarming around it.
มึงเห็นถัง ไหมน่ะ
Can't miss it.
All right, keep out of sight.
แก๊สระเบิดแก๊สระเบิดแก๊สระเบิดโอ้
Coming to get
โห
Patrol headed this way.
โอ้โห ยิงเอาเหรอ
Fuck you!
Fuck you โอ้โหไม่ไหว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  โอ้ย
This is slowing me down.
ไอ้ห่าไอ้ห่าเอาใช่ไหมครับเอาใช่ไหม ครับ
He's dead.
เล่นกับกระสุนปืน
We're Oscar Mike!
ไม่ได้แดก อ้าวไม่เห็นละสิอยู่นี่โว้ย มีใครไหมไม่มีแล้วไปครับ
Fuck! We got another sniper!
อะไรเสียงอะไรอุ้ย โอ้โหไอ้พวกนี้ ข้างๆก็มา ข้างๆก็มา เอาพวกกัน บ้าเอ้ย ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ
That's another one!
อ้าวยิงไม่โดนไอ้ซื่อบื้ออยู่นี่
Kill them! Now, goddammit!
โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย เสียงมาจากไหนวะ โอ้ยิงตรงนู้นเหรอ ฮะ อ๋อแน่ อันตึ๊บเห็น ถึงไหมถึงสิเรากระสุนเราขนาดนี้
That's another one!
อ้าว งานเข้าแล้วฮะกระสุนหมดฮะ เอ้ยมึงจะรีบไปไหน โดนยิงตายหรอกโอ้โห จะรีบไปไหนวะ ทำไมรู้สึกมันถึกขึ้น
Jesus Christ, what are you guys doing? The 33rd's losing their
Reloading.
ไป
shit right now.
หมดแล้วก็ ไปจ้า
Focus, Lugo. Is there somewhere else you can hide?
I got a refugee camp nearby. I'll hold up there till you finish stirring the shit.
หมดแล้วก็ไปจ้า
Sounds good. We'll regroup once the area is secure.
โอ้โหฮะ มันดักกันเต็มเรือไปหมดเอาติดอะไรเนี่ยโอ้ย วิ่งไป วิ่งต่อไป วิ่งไปแล้วก็ลงรูอีกแล้วครับ ลงไป ใช้ได้อยู่
Not sure he's gonna pull through this.
ใช้ได้
It's a fucking broken arm. We both lived through worse.
You know damn well that's not what I'm talking about.
โอ้ หูไหม้ไปข้างแล้ว
There's something on your mind. Why don't you say it already so we can get back to work?
เอาจะมายืน ขวางรูทำไม
This whole mission is fucked. We just took out a tower full of American troops.
They didn't leave us any choice.
You didn't leave us any choice.
ห่วย
What the fuck happened to us, man?
โอ้
Nothing. We're fucking soldiers.
โอ้เย่
Oh, I see. My mistake.
เออไปเร็วอู้ โอ้โหมีของ
Striker heading our way.
มีของ
Get to that yacht!
มีของอ้าว
Grenade out!
ขว้างระเบิดสิครับอย่างนี้ ไม่อยู่แล้ว
Got the son of a bitch!
แอบเลยครับ
Moving target!
ไอ้ห่ามาแล้ว ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
Keep him off me!
เต็มหน้า
Fucking finally!
หน้าสั่น ไอ้หน้าสั่นไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตายแล้วมึงก็ไม่เหลืออุ้ยอุ้ย
Fuck you!
ไอ้บ้าเอ้ย โผล่ขึ้นมาเหรอโผล่ขึ้นมาเหรอ ข้างบนมีครับผมเห็นมันขึ้นไป
Tango down!
เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นไปสอยมัน <laughs> อยู่ไหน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  อ้าว อย่าตายซะ ตายซะครับ ไม่เอาปืนดิ เอาระเบิดดิเอาปืนเก่าคืนมา อุ้ย แอบ อู้ โอ้โห หน้าสะบัดมันยิงเคยหน้าสะบัด เฮ้ยมีทะเลทรายพายุ มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว โอ้โหมันตลบหลังฮะ ยิงมันดิยิงมัน ยิงเอาไปจีเอาไปจี สัตว์หมดแม็กอะฮะรู้ไหม โอ้ยกระสุน มาเป็นเส้น ถ้าเราขว้างระเบิดไปเนี่ยมันจะรู้ตัวกันไหม ไม่น่ารู้ครับขว้างระเบิดไปแล้ว ตายตายตาย ตายตาย ใครเขายิงนักหนา กระสุนหมด ปะโถ ระเบิด เร็ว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 โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย มาช่วยแล้วจ้า ยิงอะไรยิงให้มันตายสิเนี่ย
That's all.
ฮะหมดแล้วครับไปครับ
Not even close. Let's just get Lugo.
Works for me. Get him on the radio.
ตรงนี้มองไม่เห็นแล้วมันยิงตายได้ ถือว่าใช้ได้อยู่ แอบทำไมไม่แอบแล้ววิ่ง
Lugo, what's happening?
Fuck! I need help.
วิ่ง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 
Talk to us,
เหมือนเพื่อนเราโดนกระทืบอยู่ฮะ
Just stay the fuck away from me.
ไอ้บ้าเอ้ยอยู่ไหนวะ
Get the fuck back.
Soldiers must have followed. Lugo, you still there? Lugo!
วิ่งเข้าสลัมน้ำเน่า ไม่ใช่น้ำสิทะเลทรายทางนี้ครับ
Fucking bastards!
Run!
เอ้า cutscene เฉย
Get ready.
Go ไป โอ้โหมันแขวนคอ
The rope! Fuck! Shoot the rope! Everyone back now!
ถอยมาเว้ย
Come on.
You heard him. Back up right now. I said back the fuck up. Hurry up, Walker.
Breathe, Lugo.
ถึงก็แขวนคอ ตาย
They ain't taking a hit.
God damn it, breathe!
ตายไปแล้วแน่ๆเลย
How's he doing? Answer me, Walker.
น้องสาว
Come on, Lugo!
Is he breathing? Move back, or I will open fire.
เอา
Damn it.
ตายไปหนึ่งเลย ฮะ
These assholes ain't stopping, Walker.
จะฟื้นไหม
They're boxing us in.
Damn it, Lugo!
โอ้ มันจะฟื้นให้มึงไหมนะเหรอปัดโท
You better fucking pray he makes it.
ไอ้ข้างหลัง ก็ด่าจัง
Let me take him, Walker. Sir, permission to open fire.
ยิงมันดี ไหม
I need you to give the word. Walker, give me the fucking word.
ยิงแม่งเลยไหมฮะ แม่งเอ้ย
Go! Why you still
ต้องให้ยิงคู่
Fucking animals. Get the fuck out of here. Run!
<laughs> วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแล้ว
Faster!
โอเคฮะไป ต่อครับ
You still feel like saving these people?
อะไรยิงเลยว่ะ ไม่เห็นเป็นประชาชนนะยิงไปแล้ว ปะโท อย่ายุ่งกับผมนะครับ โอ้ย ทางนี้ รีโหลดก่อน
There's our exit.
About damn time.
โลสวัสดีครับ อ้าวทางนี้ไม่ใช่เข้ารูนี้ อ๋อ ทางนี้เหรอ ทิป
If you're listening, Colonel, here's what happens now. I'm gonna kill every last one of your men, and then
เหลือสอง แล้วตายไปหนึ่งแขวนคอ
I'm gonna kill you.
ไอ้พวก บ้า
Sergeant Lugo is dead. For that, I will give no quarter.
เรากำลังจะขึ้นไปใน ปราสาท
Brought this on yourself.
แหลมๆ <laughs> โหลดดิ้ง
You okay?
Do I look okay to you?
What happened to Lugo isn't our fault.
Don't tell me what I already know. Lugo's blood is on your hands, not mine. Bang.
ไปแล้วสมองโอ้
Conrad deserves to die, you know that.
And what do we deserve?
ยัง
I think we both know the answer to that.
<laughs> เหมือนจบ chapter
So, how we gonna do this?
โอเคครับต้องตัด ชัด
Kill everything that fucking moves.
Spec Ops The Line นะครับใน chapter ที่ 13 ไว้เท่า นี้ก่อนนะครับ
Sounds like a plan.
อย่าลืมกดติดตาม
<laughs> You don't want to tempt me right now.
นะกด Subscribe ใน Channel ของผมนะครับรับชมวิดีโอใหม่ๆได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่ chapter หน้า สวัสดีครับ